ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนป่านะครับเนาะ สวนป่า ที่ปล่อยปะปล่อยไว้ หลายปีแล้วครับก็คือปล่อยให้ต้นไม้ธรรมชาติเกิดขึ้นเนาะครับเนาะก็คือบ่ปลูกหยังเนาะครับเนาะ ปล่อยให้เป็นสวนป่าที่อยู่อยู่ติดกับสวนยางพาราเนาะครับเนาะ ที่พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งกันครับ ครับตัวนี้ก็สิเป็นสวนยางพาราครับผม ที่ปลูกไว้ได้ยี่สิบปีแล้วครับคือต้นมันก็สีส้มแล้วครับ ยางพาราสวนนี่ก็สีส้มแล้วครับ แต่ว่าก็สิปล่อยไว้บ่บ่บ่ตัดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็สิเป็นสวนป่าครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นสวนป่าครับปล่อยให้ต้นไม้ธรรมชาติเพิ่นขึ้นครับมีต้นยางต้นสักครับ มีต้นยางนามีต้นสักครับหลายครับ ที่เป็นสิขึ้นใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติของเพิ่นก็คือปล่อยไว้ให้เป็นป่าเห็ด เวลาอยากกินเห็ดก็มาหาเก็บเห็ดได้ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับเนาะต้นยางนาครับ สูง สามสิบเมตรได้ครับ เป็นต้นยางนา คือสิเป็นป่าธรรมชาติครับเป็นป่าแบบสมบูรณ์ ก็คือสิบ่เฮ็ดประโยชน์หยังก็สิปล่อยไว้ให้เพิ่นใหญ่อยู่นี่ ครับนี่ก็เป็น เป็นป่าของผมเองครับบ่แม่นไปถ่ายของคนอื่นนะครับเด้อเป็นของผมอีหลีครับ เป็นป่าสวนของผมอีหลี คือมีโฉนดครับ ป่านี่มีโฉนด ครับเป็นป่าที่สมบูรณ์ครับเพราะว่า บ่ทำลายคือจงไว้ ให้ลูกให้หลานรุ่นหลังได้เบิ่ง ครับตัวนี้ก็สิเป็นลูกยางนานะครับเนาะกกยางนาหน่อยครับ สิเป็นลูกของคน สำหรับระดับพื้นนะครับเนาะไปขุดจินูน อยากกินจินูนมาขุดจินูนได้ครับ มี ตอนขุดจินูนครับ ครับก็จะเป็นปลาเห็ดนะครับเป็นปลาเห็ดละโงก ที่ออกอยู่ใต้ต้นยางนานะครับเนาะ ครับ มันก็สิปกคุ้มครับต้นไม้ สิปกคุ้มประมาณนี้ครับ เป็นป่าที่สมบูรณ์เลยครับ ปล่อยไว้ตั้งแต่ หลายกี่สิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับเนาะ ตกถอดมาถึงมือครับผมก็อนุรักษ์ต่อ ก็คือสิบ่ทำลายก็สิ ก็สิปล่อยไว้แบบนี้ ก็สิบ่ปลูกหยังเสียเป็นป่าธรรมชาติแบบนี้ครับ ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานหลังสีนี้ไปก็สิหายากแล้ว อันนี้สิเป็นป่าคุดจินูน คุดจินูนได้ครับ ต้นไม้ก็สิอุดมสมบูรณ์ครับก็เป็นป่าดงดิบเลยล่ะ มีต้นไม้หลายชนิด ครับโดยเฉพาะยางนาครับยางนาหลาย มีลูกหน่อยหลายแห่งยางนา มีต้นตะเคียนตะเคียนทอง ก็มีครับ ครับพื้นมันก็มีใบเพิ่นหล่นทับถมกันหนาเนี่ยครับ พื้นมัน ใบเพิ่นหล่นมาทับถมหนาเนี่ยให้ได้เกิดเห็ด จักหน่อยถ้าหน้าฝนมานี่เห็ดออกครับ อันนี้ก็ต้น ตะต้น ต้นนี้จะเป็นต้นตะแบกหรือต้นเปื่อยบ้านผมจะเป็นต้นเปื่อย เป็นต้นตะแบกครับเป็นกอ เกิดมาหลายต้นในหม่องเดียว ครับ ก็ขุดจีนูนครับ จีนูน ที่มีหูจีนูนครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ครับเป็นหูจีนูน หูจีนูนครับ ครับแต่สิมีคนเขามาขุดนะครับเนาะ สิมีคนเขามาลักขุดอยู่ดิ จีนูน นี่ครับพี่น้อง ขวยจีนูนครับนี่เป็นขวยจีนูนครับ ขวยจีนูนครับนี่หูเพิ่น หยุดหยุดในเงาใหม่ครับจีนูนแดงตัวใหญ่นะครับจีนูนแบบนี้ ผม เดี๋ยวเอาเสียมมาขุด ครับต้นไม้ก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับเนาะ นี่บ้านเราเอิ้นก็บกค้อมดอกบกค้อมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ยังมีกันบ่ครับต้นบกค้อม ต้นนี้จะเป็นส้มนกแขก เวลาบนสุกสีแดงๆครับคล้ายๆกับ ปากนกแก้วนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าส้มนกแขก ต้นนี้จะเป็นประดู่ ต้นประดู่ต้นมะหวดครับ ข้างบนนี่จะเป็นต้นมะหวด หลายครับเป็นป่ามะหวดเลยนี่ครับ มีหลากหลายยามเห็ดปวกออกครับเก็บเห็ดปวกแถวนี้ครับ หลังจากฝนตกมานี่แหละเห็ดปวกก็เริ่มสิออกครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นซักนะครับเนาะสักทองครับ ที่เกิดอยู่กลางสวนยางครับ ที่ขึ้นจาก สวนยางครับต้นแม่ ที่เพิ่นสิโปรยเมล็ดลงไปทั่วสวนเลยครับเกิดงอก คืออนุรักษ์ให้เพิ่นเป็นต้นแม่นะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็จะเป็นยางนานะครับเนาะต้นยางนาครับ ต้นยางนาจะเป็นต้นแม่คือกันต้นแม่ยางนาที่จะปล่อยให้เพิ่นมีหมากก็ให้เพิ่นหล่นไปทั่วสวนเนาะเนาะให้เพิ่นเผยแพร่ ลูกให้เพิ่นออกลูกออกเต้านะครับเนาะ ผมก็สิอนุรักษ์ไว้สิบ่ตัดเพิ่นครับ ต้นสูงต้นใหญ่ ครับก็คือสิให้เพิ่น หว่านเมล็ดโปรยเมล็ดให้ไปทั่วบริเวณสวนนี่ครับ อย่างครับสำหรับคลิปนี้มักก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามช่องแจวบันเฮา Channel นะครับเนาะกดกระดิ่งกดหัวใจ เวลามีคลิปใหม่ๆก็สิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ วันนี้ก็สิบ่มีสาระหยังหรอกครับก็สิพามาเบิ่งสวนเลาะเล่นครับ เลาะเบิ่งต้นไม้ที่เฮา มีครับที่มันขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพราะว่าต่อไปนี้แล้วมันสิหายาก ต่อไปนี้สิบ่มีเห็นแล้วครับ ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะมีความสุขกันสุขทุกคนนะครับเนาะ ใจก็อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ